สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกนะครับเบนซ์ W212 นะฮะ ตัวนี้มีปัญหาเริ่มนะฮะ มันถึงอายุมันแล้ว มีปัญหาเรื่องท่อแคตตาลิติกตันนะฮะ เพราะว่ารถด้วยจำนวนอายุปีแล้วก็กิโลเมตรถึงนะฮะ รุ่นนี้จะมี 2 แบบคือรุ่นที่มีแคตตาไลติกลูกเดียวนะฮะ แล้วก็แคตตาไลติก 2 ลูกนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยนแคตตาไลติกให้ใหม่นะครับเพราะว่าคันนี้ไฟโชว์มานะฮะ ถามว่าไฟโชว์เป็นอะไรไหมหนึ่งเลยรถมันก็จะ drop ลงมานะฮะ แล้วก็มี cat มันตันเนี่ยมันก็จะวิ่งไม่ให้ออก อาการรถก็กินน้ำมันนะครับ ส่วนวิธีแก้ไขก็คือเปลี่ยนแคตตาไลติกใหม่นะฮะเข้าไปก็หายแล้วครับใช้ได้อีกนานนะครับ cat ของเราเป็นมาตรฐานยูโรโพนะครับ แต่ถ้ามีลูกค้าบอกว่าไม่เปลี่ยนได้ไหมใช้ไปอย่างเงี้ยได้ครับใช้ต่อไปปัญหาที่ตามมาก็คือนะฮะมันจะเร่งไม่ออกแล้วถ้าวันหนึ่ง cat มันแตกนะฮะหรือว่า cat มันตันหนักๆรถมันก็จะวิ่งไม่ได้เพราะไอเสียมันถูกขวางด้วยเขม่านะฮะก็จะไปไม่ได้ ทีนี้ก็เดือดร้อนแล้วครับถ้ามันเป็นตันที่ไหนทีนี้ก็เป็นเรื่องยุ่งยากแล้วนะฮะเคยมีนะลูกค้าที่กำลังจะเข้ามาที่ร้านแล้วแบบ cat มันตันพอดีต้องสไลด์มาเพราะว่าไอเสียมันออกไม่ได้เลยครับ ไปดูงานนิดหนึ่งนะครับคันนี้ cat จะมีสองลูกนะครับ ส่วนนี้เป็นลูกบนนะฮะ cat จะอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ โทโบจะอยู่ตรงนี้ โทโบจะอยู่ด้านบนนะครับ211นี่เรื่อง cat ตันเปลี่ยน cat ใหม่หายครับ ยังไงมาอาร์ทอซิ่งครับ เรามีรองรับทุกรุ่นฮะ เรื่องแคตตาไลติกขอบคุณครับ